เป็นอะไรล่ะกิว ทำไมหน้าตาบูดเบี้ยวแบบนั้นล่ะ
ก็ที่บ้านนะสิ วันนั้นซ้อมเปียโนคีย์เอียงตลอดเลย กดก็ไม่ค่อยดัง สงสัยที่บ้านพื้นทรุดแน่ๆเลย ทำยังไงดีล่ะเฮียกัส
อ๋อ มีตัวช่วยแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์หรือเรียกว่าวสทนั่นเอง ที่นี่เนี่ยมีคลินิกที่ให้คำปรึกษาด้วยนะ ไปไปดูข้างในกันเถอะ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ตอนนี้อยู่ที่คลินิกช่าง ที่จะสามารถให้คำปรึกษาเรื่องตัวบ้าน บ้านทรุด บ้านพัง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับวิศวกรอาสา และมาดูบรรยากาศข้างในกันครับ ไปชมกันเลยครับ จุดเริ่มต้นที่มาเอ่อเป็นวิศวกรอาสานี่มายังไงเหรอครับ
พวกเราที่เป็นวิศวกรที่เป็นจิตอาสาเนี่ยเป็นโยธาไฟฟ้าเครื่องกลอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เนี่ยทุกคนที่มาเจ็ดเวลาส่วนหนึ่ง มาเป็นจิตอาสาในหนึ่งเดือนเนี่ยวันเสาร์สุดท้ายของของของรอบหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะมีการมาพบปะประชาชน
เวลาที่ประชาชนมาปรึกษาครับ ต้องเตรียมอะไรมาบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่ประชาชนที่มาเนี่ยก็จะมีปัญหาจากที่บ้านของตัวเอง การแตกร้าวของผนังโครงสร้างที่มีเกิดการเป็นสนิมหลังคารั่วเขาก็จะเอาปัญหาพวกนั้นนะ มาสอบถามกับพวกเรา เราก็เป็นวิชาชีพนี้โดยตรงก็เข้ามาช่วยเหลือกัน
เอ่อประชาชนที่มาปรึกษาส่วนใหญ่นะครับ เขาจะมีปัญหาหลักเป็นประมาณยังไงบ้างครับ
เป็นอาคารบ้านแตกร้าวนะครับ ที่จะเจอกันเยอะมากว่าทำไมตรงนี้แตกร้าวมีผลกระทบกับ โครงสร้างความแข็งแรงของตัวอาคารหรือไม่ นะครับ บ้านเกิดทรุดหรือเปล่า เกิดปัญหาว่าบ้านทรุดทรุดจากอะไร นะครับอันหนึ่งก็คือด้านกฎหมาย อันนี้เขาก็จะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่เราจะ ช่วยเหลือได้ในระดับหนึ่ง การแก้ปัญหาจะต้องไปประสานกับทางทนาย ซึ่งมีการฟ้องร้องระหว่างข้างเคียง
ที่พี่ๆมาทำงานที่นี่มีค่าตอบแทนไหมครับ
ไม่มีค่าตอบแทนเลยเลยนะครับ ทุกคนมาด้วยจิตอาสา
แล้วประชาชนที่มาให้คำถามต้องจ่ายค่าใช้จ่ายไหมครับ
โดยทั่วไปเนี่ยประชาชนที่มาเนี่ยที่เราพบปะประชาชนเนี่ยประชาชนเองก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
วันนี้ที่มาเนี่ยเกิดปัญหาอะไรครับ
ก็ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะคะ อาคารคอนโดมิเนียมที่ รับงานตกแต่งอยู่เนี่ยเกิดรอยร้าวค่อนข้างจะเยอะ เราต้องการความมั่นใจจากผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหาค่ะ
แล้วได้คำตอบครบถ้วนไหมครับ
ได้คำตอบค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามีเครื่องมือให้ใช้เช็คปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรอยร้าว แล้วก็จะมีวิธีแก้ปัญหาตามลักษณะของงานแตกต่างกันไปค่ะ
แล้วความรู้สึกที่มาที่นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ประทับใจค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ความรู้นอกเหนือจากคำถามทั่วๆไปอีก แนะนำเป็นรายบุคคลไปเลยก็ประทับใจมากค่ะ
แล้ววันนี้ผมก็ได้คำแนะนำและคำตอบที่ครบถ้วนมากเลยนะครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆ หรือว่าประชาชนคนไหนนะครับ ที่ต้องการได้รับคำปรึกษานะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ ที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย หรือว่าวสทนะครับ ชั้น หก นะครับ หรือว่าคลินิกช่างนั่นเองนะครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะครับ เสาร์สุดท้ายของทุกๆเดือนครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมกัส กษพล วรรัตน์โภคิน และน้องชายของผมนะครับ นักข่าวเยาวชนพลังดี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ